สวัสดีน้องรักแฟนเกมของพี่พีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่พีในเกม ARKMOBILE แล้ววันนี้นะครับ พี่ก็ตั้งใจจะมาจับเจ้า T-Rex Dungeon นะครับผม T-Rex นะครับ เป็นสัตว์อีกหนึ่งประเภทนะครับ ที่ต้องชุบชีวิตตามเสาเท่านั้นนะครับผม ก็จะมีกิก้า T-Rex กิฟฟิน แล้วอะไรอีกวะน้อง ไททันชุบได้ปะวะ จะเอาไม่ได้วะ โอเคนั่นแหละ มันไม่สามารถชุบในเครื่อง Revival Platform ที่เรา drop จากถ้ำนะครับ หรือว่าที่เรา craft ขึ้นมาเองได้นะครับ มันจะเป็นสัตว์พิเศษเนาะ ของที่พี่เตรียมมาก็มีมีแค่นี้แหละน้องที่เห็นนี่นะ ไม่มีอะไรมากมาย เป็น T-Rex level ร้อยห้าสิบนะครับ พี่เอาชิปมาจาก dungeon เนาะ ก็คือเลเวลสูงสุดในระดับ medium มาละ ไปกันเลย เดี๋ยวค่อยพูดแผนเผิน ไป ใช้ ยี่สิบ Amber ในการชุบชีวิตนะครับผม ลูกพ่อ อ่าวัน ขึ้นดีขึ้นขึ้นมันมาข้างหลังแล้ว แต่ว่าการจับที่เสาเนี้ยน้องมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีอะไรนะ มันมี หินล้อมอ่ะมันทำให้แบบว่าทีเล็กมันหนีหนีลำบากเนาะดูมันเดินอยู่กับที่ดูดิ เออมันเดินอยู่กับที่ก็ได้เนาะ มันมันเดินไม่มา ถ้าเป็นเสาอื่นอ่ะ มันอาจจะหนีเราไปได้เนาะ แต่เสาเนี้ยมันมีหินล้อมมาเลยน่าจะหนีเราไม่ได้นะครับไม่รู้เราจะหนีมันหรือว่ามันจะหนีเรา แต่ว่าข้อเสียคือเสาเนี้ยเสียงมันไม่ครบถ้วนนะน้องเสียงเกมมันหาย เป็นไหมเวลาเข้าแมปหิมะเสียงเกมชอบหายเนาะ ดูค่าสลบแป๊บนึงอ้าวดูไม่ได้อีก ต้องลงจากหลังสัตว์ว่าอยู่ว่าหลังสัตว์อ่ะเราจะดูค่าสลบของสัตว์อื่นไม่ได้เนาะ หาจอดไอ้นี่ก่อน ไปจอดไกลลูกเดี๋ยวเดี๋ยวตายหาย อยู่ไหนล่ะเอออยู่นู่นนู่นไกลเหลือเกิน ไม่เห็นเห็นไม่ชัดว่ะ ออกมาให้เห็นหน่อย หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน สี่ร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะครับผม มันมาแล้ว พี่หนีก่อนนะพี่ขอวิ่งคำนวณแป๊บหนึ่ง ลูกดอกยาสลบพี่ทำ damage ยาทำ damage ค่าสลบได้อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ต้องยิงประมาณเท่าไหร่วะ สิบห้าลูกสิบห้าลูกมันจะได้หมื่นแปดใช่ปะ การยิงรัวๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเรื่องดีนะน้องน้องๆต้องรอรอให้มันแบบว่าค่าสลบมันขึ้นเพื่อทำงานเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสัตว์ตัวน้อยที่เลือดน้อยๆอ่ะเอ้ยโดนอยู่ได้กู มันอาจจะตายก่อนได้นะครับยิ่งถ้าเรายิงหัวมันด้วยอ่ะ อ่ะเริ่ม ยิงรัวๆไปเลยได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องหยุดที่เท่าไหร่อย่างพี่อ่ะจะยิงยิงไปเรื่อยสิบห้าดอกแล้วพี่ก็หยุดก็รอสลบเนาะ ยิง หนึ่ง สองวิ่ง โอ้ยโดนว่ะ เหมือนมึงเดินว่ะพี่มึงวิ่งอยู่ปะ มาอีกแล้ว ยิงสามโอ้ยโดนว่ะ ยิงไม่พ้นว่ะ ได้สองดอกไหม สี่ ห้าโดนเป้าก็ไม่รู้หก เจ็ดแปดไปโดนครับผม เกาะหนาครับไม่ต้องกลัว เก้าสิบ หูสาบมึงเอามึงมาชุบนะ ดีให้เป็นผีเฝ้า dungeon อยู่ในนั้นนะ เอามาชุบเนี่ยดีแล้ว เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าไปโอ้ยโดนอีกดอกหนึ่ง ขอยิงเผื่อเผื่อไว้อีกดอกน้อง สิบหกโอเคมันหนีแล้ว ที่เหลือเราก็รอครับผม สลบดิลูก ไม่ต้องยิงซ้ำมาหรอกน้องเดี๋ยวมันตาย เนี่ยเห็นปะปล่อยให้ค่าสลบมันวิ่งไปจนเต็มเนี่ยมันก็สลบ อ้าว ลูกสลบลงไปห้าสี่สามสอง สองแล้วเตรียมตัวสลบดิอ้าวยังยังยังไม่ยังไม่สลบยังไม่สลบ สลบดิลูก ทำพ่อไข่หน้าลูกนะ ยังวิ่งขึ้นอยู่น้องเนี่ยจังหวะนี้ก็รอไปเรื่อย หมื่นห้าแล้วสลบแล้ว เอาเฮ้ยมันลงว่ะ เฮ้ยค่าสลบมันลงเร็วว่ะ ทำไปอีกดอกหนึ่งเปี้ยงเข้าให้ตอนนี้สลบแน่ เรียบร้อยครับผมเฮ้อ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  จิบจิบเนาะ มันชื่อง่ายซะเหลือเกินเฮ้อฮ่าฮ่า จังหวะนี้แม่อะไรมากน้อง พี่เกียจยืนรอมันหิวน้อง ขอนอนก่อนตื่นหนึ่งแล้วกันเหนื่อยวิ่งเมื่อกี้เนี้ย ถ้าตื่นมาแล้วมันตื่นก็ยิงให้มันสลบอีกก็ได้ แต่ถ้ามันหายก็ตามหาแค่นั้นแหละน้อง อุ้ยขอกินอาหารหน่อย สับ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 เอาครับ หลับกันเถอะเราเปลี่ยนไปทำไม ใช่เปล่า โอเค pick up เก็บเตียงเรียบร้อยผมเนี่ยมันยังไม่ตื่นเลย นอนแป๊บเดียวน้องโอ้โหลดไปนิดเดียวเอง หิวมันนิดเดียวเองเอาละ พี่ไปดูในแอปโดโดเด็กมานะครับน้องเวลาจับสัตว์อ่ะก็ไปดูก่อนก็ได้อันนี้เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ พี่ไปดูมาว่ามันกิน kibble แมงป่อง ทั้งหมดสิบเก้าอัน เออถ้าเราไม่ใช้ยาคูณสิบนะ แต่ถ้าเรามียาคูณสิบก็แปลว่าเราลดจำนวนได้สิบเท่านะครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้า อันหรือว่าสองอันนั่นเองใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าสองคำเนี่ยค่าหิวลดแค่นี้มันพอพออยู่แล้วเนาะ อ่ะพี่ลืมบอกว่ะ kibble นะครับผม ชอบกิน kibble ของแมลงป่องนะครับผมไอแมงป่องไม่ใช่แมลงนะไอแมงป่องสูตรก็ตามนี้เลยติ๊งส่วนอานนะครับ อานธรรมดาน่าจะ craft ไปที่เลเวลอะไรจำไม่ได้แล้วน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เนาะ พร้อมกับของที่ใช้ craft ด้วยนะครับตามนี้ครับผมส่วนวันนี้พี่ craft มาเป็นอานเทคนะครับผมเออเพื่อเสริมความหล่อ อานเทคนะครับก็ของที่ใช้ตามนี้เลย เย้เฮ้ เอาละไม่ต้องรอครับผม เชื่อเถอะว่าใส่ไปแล้วต้องพรึบเลยทีเดียวนะครับผม ยาคูณสิบไปก่อนเลยครับผม kibble ตามแอปโรเด็กสองอันใส่ไปเลยสองอันปึ๊บปึ๊บ นี่แน่สองอันแน่นอนครับผมสองอันจริงๆด้วยนะครับ ยูฮู อ่าวันนี้ก็ใส่อานไป equip ปุ๊บโอ้โหอย่างหล่อเมื่อกี้ลืมดู status ก่อนจับโอเคมาดูหลังจับก็ได้ damage สี่ร้อยยี่สิบสามนะครับเลือด แปดพันหนึ่งร้อย เลเวลเด้งมาเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เลเวล เลเวลเลเวลนะครับสองร้อยยี่สิบสี่นะครับผมก็ยังเสียค่า taming effect ไปหนึ่งอยู่ดีนะ ร้อยห้าสิบถ้าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเจ็ดสิบห้าใช่ป่ะมันจะต้องเป็นสองร้อยยี่สิบห้าเว้ยขนาดเร็วขนาดนี้มึงยังไม่ยอมให้ให้ให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ stamina เออสัตว์ dungeon อะ stamina มันจะสูงเพราะว่าพวกเราใช้งานสัตว์ใหญ่บนดินอะ ความน่ารำคาญของมันก็คือมันเหนื่อยบ่อยอะน้องใช่ไหม อันนี้พันสี่เจ็ดสิบเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เดี๋ยวพี่ไปหาตัวอะไรโหดๆตีหน่อยวะไม่รู้ว่าเจออะไรที่มันคู่ควรจะตีด้วยหรือเปล่า ไปเดี๋ยวพี่ตัดภาพไปตอนนู้นเลยดีป่ะ ลงไปข้างล่างนู้นเลย โอเคครับน้องๆคลิปนี้พี่ขอพูดถึงเรื่องการย้อมสีไดโนเสาร์หน่อยแล้วกันเนาะมีน้องมาเม้น ในคลิปจับทีเล็กของพี่เมื่อที่พี่จับทีเล็กครั้งที่แล้วนะครับผม เออการย้อมสีไดโนเสาร์น้องเชียร์ให้พี่ย้อมสีโอเคพี่ก็จะย้อมสีเลยแล้วกัน เออก่อนอื่นเดี๋ยวต้อง เอ่อขอถอดอ่านออกก่อนจะได้เห็นสีชัด การย้อมสีสำหรับพี่นะพี่เลือกที่จะย้อมทำให้สีเดิมเขาอะเด่นขึ้นมามากกว่าเดิมมากกว่าจะไปเปลี่ยนสีเขาเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีเขาอะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นทีเล็กสีดำแบบเนี้ย เรายัดสีขาวให้เขาเยอะเกินไปอะมันจะทำให้เป็นเหมือนแบบมันสีมันไม่ขาวอะน้องสีมันเหมือนกับเอา เอาปูนขาวไปทาตัวน่ะเออมันจะดูออกว่าพื้นเดิมมันเป็นสีดำอะแต่ถ้าเราย้อมทีเล็กสีขาวให้มันขาวไปอีกมันก็จะสวยสวยไปอีกอะเนาะเออเพราะอันนี้พี่จะย้อมเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบ สีเดิมเดี๋ยวขอแคปหน้าจอแป๊บ โอเคพี่จะเปรียบเทียบสีนี้ก่อนย้อมนะครับกับหลังย้อมให้น้องดู เรื่องของสูตรการทำสีนะครับ ก็ให้น้องไปดูในแอปดูเด็กนะเออพี่คงไม่อธิบายนะครับก็มันจะมีสูตรการทำสีแล้วก็ทำได้ในหม้อ cooking pot เลยนะครับ แล้วก็ผง amber นะครับวิธีทำก็คือไปที่ครกแล้วก็กดไอเนี่ย amber ตัวเนี้ยแล้วก็กด crush นะครับผม มันก็จะได้เป็น protein dust แบบนี้ขึ้นมานะครับหรือว่าน้องจะไปหาในถ้ำก็ได้ เออในถ้ำก็มีโอกาส drop มาเหมือนกันนะครับอันนี้พี่ก็ได้มาจากในถ้ำนั่นแหละพี่ไม่เอา amber บนหรอกพี่เสียดาย จากนั้นเราก็ทำให้ผง protein dust ตัวนี้มีสีด้วยการลากกดแช่ค้างที่สีแล้วก็ลากไปทับนะครับแบบนี้ปั๊บแบบนี้นะครับ ผง protein dust ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่น้องต้องการจากนั้นก็เอาไปให้ไดโนเสาร์กินโดยการ feed นั่นเองหรือ เช่นเดียวกันกับการทำอาวุธนะครับก็ให้น้องกดทับแล้วก็ลากไปทับอาวุธที่น้องต้องการไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะต่างๆนะครับผมก็สามารถทำได้ ส่วนการทำสีทาสีบ้านหลังคาสีหลังคาเดี๋ยวพี่ขอพูดใน อี พี อื่นๆแล้วกันเนาะวันนี้โฟกัสที่การทำสีไดโนเสาร์ก่อนโอเคพี่ขอยัดสีให้ทีเล็กก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะมืดแล้วมันจะดู ความแตกต่างลำบาก หกสิบสี่อันเลยเหรอนะโอ้ตายแล้ว เออแล้วอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า น้องเป็นเหมือนพี่อย่างเงี้ยพี่ ลากสีดำมาทับ มากเกินไปหมายถึงว่าพี่จะใช้จำนวนแค่ยี่สิบเนี่ยตอนแรกพี่ตั้งใจจะ feed ให้มันแค่ยี่สิบใช่ป่ะแต่พี่วางทับไปหกสิบสี่อย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรน้องน้องก็แค่เอาสีอื่นมาลากทับมันก็ได้แล้วล่ะโอเคพี่ขอ feed ไปรัวๆเลยนะจังหวะนี้แล้วค่อยมาดูสีที่มันเปลี่ยนแปลงกัน โอเคครับน้องๆ หลังจากที่พี่ feed ไปที่เจ็ดอันเอง พี่รู้สึกว่ามันก็ดำมากแล้ว มันไม่น่าจะดำไปกว่านี้แล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะ ก่อนที่พี่จะ feed กับไม่ได้ไม่ได้ feed ไอ้ผงแฮมเบอร์ให้มันนะนะ อ่า และนอกจากที่มันจะได้สีแล้วนะครับ เลเวลมันก็จะ up ด้วยเนาะ คือเป็นการเพิ่มเลเวลให้ไดโนเสาร์หรือเพิ่มให้ตัวเราเองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยาก level up แล้วก็ feed ไอ้ตัวนี้ก็ได้ ตัวผงโปรเทนบัตตัวเนี้ย โอเคพี่ up ไปเลยดีวะ damage ไปเลย พี่ feed ไปเจ็ดอันดูว่ามันได้เจ็ดอันก็ได้เจ็ดเวลเว้ย เออได้เยอะเหมือนกันนะ ได้แปดเวลเลยนะน้อง ได้เพิ่มอีกร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นู้ได้เยอะอะ damage อะสัตว์ dungeon มาดีอย่างนี้แหละ โอเคนี่ ดูนี่ มันก็ไม่น่าจะดำไปกว่านี้นะน้องเออแล้วพี่มีอะไรจะบอกเว้ย ไอ้ทีเร็กตัวเนี้ยชื่อเต็มมันชื่อไทแรโนซอรัสใช่ปะตอนที่หนัง Jurassic Park ภาคแรกเข้าอ่ะ ตอนนั้นพี่ก็ยังเด็กมากเนาะ พี่ไปดูแล้วพี่โคตรภูมิใจเลยเว้ย พี่คิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์ของไทยแลนด์ใช่ปะพี่คือพี่พี่ฟังอ่ะมันบอกว่าไทยแลนด์นอซอรัสไงตอนนั้นน่ะโหโคตรภูมิใจเลยไดโนเสาร์เราเว้ยไดโนเสาร์ประเทศไทย <laughs> ที่ไหนได้โตมาถึงได้รู้เออนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกพี่ก็แค่แค่นึกขำตัวเองตอนเด็กเว้ยดำมากเลยน้องนะสวยนะคือถ้าเกิดเราเสริมสีสีเดิมให้เขาแบบชัดขึ้นอ่ะมันก็จะสวยไปอีก แต่ถ้าเราเปลี่ยนสีเขาแบบให้มันต่างจากเดิมไปเลยซึ่งไม่ใกล้เคียงของเดิมอ่ะพี่ว่ามันจะขี้เหร่นะอันนี้เวลาทำสีก็น้องลองลองลองคำนึงดูว่าน้องคิดเหมือนพี่ไหมแล้วก็ดูว่ามันสวยหรือไม่สวยตามที่พี่บอกหรือเปล่านะครับอ่าใส่อ่านไปโอเคใช้ได้ใช้ได้ไปเกาะคาโน่กันก็ได้ไปเดี๋ยวพี่พาไปเกาะคาโน่ไปไปไปไฟพวก พวกทีเล็กที่เกาะคาโน่หน่อยเออตรงนี้มันมีไอ้นี่อยู่น้องพี่พี่พี่ทำไว้เนาะไอ้หุ่นเหมือนหุ่นรายการอะไอ้ที่ทดลอง damage อะมันมืดไปหน่อยอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวพี่ลองกัดดูว่ามันกัดทีเท่าไหร่บ้างอู้สองพันโอ้มีมีมีคีด้วยมีติคีด้วยสองพันสองพันสองพันสองเนี่ยเวลาเราจับสัตว์ก็ลองลองเอามากัดดูนะครับผมเออมันจะช่วยแบบทดสอบ damage เนาะสองพันนี่มันคืออะไรวะสองพันมันคงไม่ใช่กัดทีเดียวเลือดลดสองพันหรอกมั้งถ้างั้นมันจะเทพเกินโอเคเดี๋ยวไปเกาะคาโน่ก็ได้ไปน้องเดี๋ยวไปเจอที่เกาะคาโน่ครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เกาะคาโน่นะครับแต่พี่ไม่เจอตัวอะไรให้ตีเลยวะเมื่อไหร่กันพูดวะเอออะไรวะกัดแมงกะพรุนก็ได้วะเฮ้ยโอเคเฮ้ยไปไหนกันหมดมาให้ตีหน่อยเจอแล้วคาโน่หนึ่งตัวคาโน่คาโน่เลเวลโอ้เลือดหกร้อยเจ็ดสิบสองเองแล้วมันไม่ตีทีเล็กด้วยเป็นกลัวดูดิ ดูนะครับว่ากัดกี่ทีนะเลือดหกร้อย ซึ่งทีหนึ่งเหลือเท่าไหร่วะ สามร้อย อ๋อแสดงว่ากัดครั้งละสามร้อยเนาะ ซึ่งครั้งที่สองตายครับผมโอ้โหของเด้งเข้าตัวรัวๆเลย โหดอยู่นะน้อง นู่นคาโน่อีกตัวหนึ่งไปไปกัดมัน เกาะคาโน่คาโน่นั้นเลย อันนี้ห้าร้อยกัดสองทีเหมือนกัน ซึ่งไม่โดนครับผม <laughs> ซึ่งแรกโดน ซึ่งสองตายโอเค พูดบาปกรรมทำคนไม่มีทางสู้ นี่เลเวลอะไรเนี่ย นายเลเวลอะไรนาย นายไม่เห็น ห้าร้อย ทีแรกโดน ทีสองตาย โอเคน้องน้องครับเจอทีเล็กแล้ว จะได้ปิดคลิปได้ลองลองดูเวลสูงหน่อยนะน้องทีเล็กเลเวลร้อยห้าสิบมาเลยมาเจอกัน เฮ้ยเล็ก เลเวลสามสิบพันเก้า แสดงว่าต้องกัดกี่ครั้งวะเนี่ย เจ็ดครั้งเจ็ดครั้งนะเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหกครั้งตายเสร็จแล้ว เป็นไงกันบ้างครับกับการจับทีเร็กดันเจียนวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจมิรักแฟนเกมของพี่พีนะครับผม ก็จะเป็นตามนี้เนาะเออถ้ายังไงนะครับพี่พีขอลาไปเท่านี้นะครับผมขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ